ดูคนอื่นแต่งหน้า
อ้าว อ้าวลิปสติกอยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่ได้ให้เลย
อ้าวลิปยังไม่ได้ให้อ้าวแล้วทำไมยังไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยอ่ะ
ฮะเอาทาแป้งก่อนไหม
อย่าปะหลดอย่า
มาทาแป้งไม่เป็นไร
แปะหน้าแรงๆ
โอ้ มาดอม
เต็มหน้าเต็มหน้าแล้ว พอเต็มหน้า
สวยๆเลย
สวยค่ะ
มัดอีกยางมัดอีก
ฮะ
อ่า
สองอันเท่านี้ลายจะเอาไหนไหน อืมเนี่ย เนี่ยถ้าได้เขียนคิวอยู่ว่าสั่นเข้ามา
นี่ก็สั้นเหมือนกัน
โอ้ยตกตาย เดี๋ยวโอ้ โอ้ยคนหนาท่านขาวอยู่
อันนั้นนะ เราพัก
ท่าอีกท่าอีกเอามือมา
คุณอยากได้อะไรมีหมด
อืมแป้งยังไม่ยังไม่ขาวเลย เนี่ย
แล้วแต่เลยค่ะเอาความพอใจ
เอามา
ไหนอะยาง
ไม่เนียน
สวยหรือยัง
เต็มหนาอยู่
หน้าตามคุณหนิงสวยหรือยังคะเติมตรงไหนไหม
เต็มหนา
สวยแล้ว
โอ้ยหน้าท่านขาว
สวยยัง
หน้าท่านขาวอยู่หน้าท่านขาวอยู่
สวยแล้วโอ้ อันดังก็บ้านในไล่จักแต่งหน้าแนวไหน
เออ เออ เออ
บ่
งาม
งามแล้วยัง
พอบ่ แก้มก็บ่ท่านแดง
พ่อพ่อปัดบัดออนปัดบัดออนค่ะว่าสัน
อืม บัดอ่อน
แก้มได้หรือยัง
เออ
เอ้า พี่แหม่มยังไม่นั่นเลยหน้ายังไม่ขาวเลยพี่มองมาเอาให้อืม นี่นี่
อ้าว มิตรชีแปะมิตรแป้ง
เอาให้ขาว โอ้ยพี่ยุ้ยยังหน้าไม่ขาวเลย
อ้า ป้า หน้าเป็นผีเดียว
อ่าคนนี้สวยแล้วมา
ยังไปไหนเส้นหนึ่งอะ
ไม่ดีแห่งกาก ไม่ดีแห่งกาก
อันนี้โอ้ยหน้ายังไม่ขาว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิด
เอา เอาที่นี่
โอ้ยพี่อลัน สามีนี่ก็รอเนี่ย
ไม่ดีกันละ ไม่ดีกันละดาแดงเบิดเหลียว
อ้าว ไม่สวยหรอคะเติมอีกเหรอคะ
สวยสวยหรือยังพอแล้วสวยแล้วเนาะ
อยู่ทางนี้
เติมเติมด้านไหนลูกบอกแม่เร็ว
สวยแล้ว
เติมด้านไหนข้างนี้เหรอ
ปาก ปาก
ปากเหรออ๋อเติมปาก
เขียนเขาก็จะเข้าจุ่มที่หรอ
โอ้ย
เอาปากเรียก
สวยยังลูก
พอแล้ว
มาคน
สวยยัง
ลูกไส้คอยก็เล่นคอยคัก
ใจแล้วใจแล้ว
สวยแล้วใช่ไหมเยี่ยม
ก่อนมันสิหัวขวนก่อนหมู
ลูกไส้คอยก็เล่นคอยคักเดี๋ยววะ เติมปาก
ลิฟมาลิฟอยู่ไหนไปแล้วฮะ ลิฟไปแล้ว คุณลิฟมาโอ้ยหน้าท่านขาวอยู่โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ลูกค้าบ่มักแบบนี้ ลูกค้าบ่มักลูกค้าบ่มักแบบนี้
เต็มหน้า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 
เออ
เต็มหน้าเออ
ลูกค้ามัน
อ้าว
หน้าใครยังไม่ขาว
อันนี้ยังไม่พอ คนนี้ยังไม่พอ
ยังไม่พอเหรอโอ้ยเนาะ
คุยคุยงานไม่ได้นะคะ
มีงานไม่ได้ลูกค้าบ่มัก
แก้ม
นี่นี่
แก้มเขาก็แดง
โอ๊ยสวยพ่อไม่หล่อพอคุยงานไม่ได้มาเลย
เฮ้ย
สวยยังคะคุณหนิงสวยยังโค้ชสวยยัง
ยัง ยังหน้ายังไม่ขาว
เอามาอีก
หน้าบูด
หน้าบูดใช่ไหม
ผมไม่มีส่วนคิดเกมนะครับ
แป้งหอมไหม
ยังยัง
มีน้อง
คู่นี้ยังไม่สวย
สวยยังลูก
เออ เออใจเย็นนะใจเย็นเออนี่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 เอาอีกเอาอีกเอาอีกยังท่านสวยอยู่
ช่วยเลี้ยช่วยเลี้ย
ลูกค้าบอกท่านถือใจอยู่นี่นะ เออท่านถือใจอยู่นะ
อืมหน้ายังไม่ขาว
อ่า ลูกค้า
อืม
ลูกค้าท่านถือใจอยู่ อ่า
หน้าเบื้องหน้าพ่อมากเลย
นะครับ
หน้าครับ
รู้ไหมทำไมที่ที่โค้ชกล้าทำเพราะว่าพวกท่านกี่ปีกัน
หนึ่ง
พ่อนี่ พ่อรองนี่เจ็ดขวบนี่ นะฮะ อ้าว สวยอ้าว
หน้าหน้า
ก็หน้าไง
เอาไม่ออก
โอ้สุด
มันไม่ออก
อะไรไม่ออก ไม่ติดเหรอ
ไม่ติดน่ะไม่ติดน่ะ
นะ คนนี่ปากเขาแดง
โอ้ออกนิด
คนนี้ปากยังไม่แดง
ติดปะ
เดียวเองออกนิดเดียว
เติมหน่อย
พ่อกับหัน
เติมหน่อยคนนี้
หน้านี่หัน
ไม่เห็นมีเลยวะ
อืม ยังไง
โอ้ยังยังยังนี่นี่คู่นี้ยังไม่
ออกแก้วออกแก้ว
นี่
เปิดเลยเปิดเลย
นี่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  รอ รอว่าไปไหน อืม นะครับ นี่ นะ
หน้าพ่อสีขาเบิด
เออ เดี๋ยวให้ถ่ายรูปไว้นะถ่ายรูปไว้ เอามาก่อนไปลูกถ่ายทุกคู่เลย เอามาถ่ายทุกคู่นะครับถ่ายทุกคู่ อ่าถ่ายคู่นี้ด้วยอ่าถ่ายทุกคู่นะกอดคอกันไว้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ โทรศัพท์หนูอยู่ อยู่บนนู้นครับ อ้าว
หน้า หน้า
เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหาให้
หน้าแต่ละคน
อ่านะครับเอากอดคอกันไว้นะครับเดี๋ยวให้
ไม่ออกไง
สุดหล่อถ่ายรูปให้
จับคู่กันมา เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคู่นะคะหนึ่งสอง โอเค
ค่ะ
ประทับใจไหม
เซ็ต
อ้าว
เซ็ต
อ่าทีนี้ทีนี้ ฝั่งที่โดนแต่งหน้าปิดตาทีนี้
ฮะ ว่า หน้าพ่อเขาแป้งเต็มหน้าโหลด
ฝั่งที่โดนแต่งหน้าปิดตา นะครับ
พอปิดพอปิด ป้า คันได้แป้งโยนใส่หน้า
โอ้โหเอางั้น
นะครับ
โยนใส่หน้าเลยวะ
เลยเหรอ
ฝั่งที่โดนแต่งหน้าปิดตานะครับ
อ่าปิดตา สับข้างปิดตานะคะ
ได้แป้งเอาป้าหนาซ้ำ
สับข้างปิดตาสับข้างปิดตา
เอาป้าหนาหลายๆหลด
อ้าวสลับกันนะครับ
จ่าเสีย
พ่อส่องแต่งให้พี่ติ๊กสวยๆนะวันนี้แต่งให้พ่อส่องสวยมากเลยนะ
สวย
รับรองว่ารับรองว่าอัยการจำไม่ได้แน่
อันนายองหลงแม่นบอกคะ หลง หลงไปทางอื่น
อ้าวนะพร้อมยังพร้อมยังทุกทีม
อ่า
พร้
เดี๋ยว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 
มาแต่งให้เพื่อนสวยๆนะ
อม
เหลือเหลือพี่เหลือพี่วิวพี่วิวอ่ารอรอทีมนะครับ
แต่งให้เพื่อนสวยๆนะคะแต่งให้เพื่อนสวยๆนะ
รอพี่วิวนะจ๊ะ
ไม่เห็นหรอกเห็นกันเลอะ
แต่งให้เพื่อนสวยๆนะคะ
อ่า โอ้โหอยู่บ้านนี่ทำอะไรกันแบบนี้เนี่ย
พ่อคืนนี้นะ
แต่งให้เพื่อนสวยๆนะคะ
ไม่เห็น
อืมมองไม่เห็น
อ่าอ่า
อ้าว
แป้ง
เต็มที่มัน
โอ้โห
อุ้ย
ไม่ออกให้แล้ว
เอาครึ่งหนึ่ง
อ้าวอันดับแรก
อ้าว
ป้า
หน้าใช่ไหม
แป้งครับทาแป้ง
ครับ
อ่า
ก่อนก่อนแต่งหน้าสอง
อ่า
เย้ป้าจะไปละเอาไปละเอาอีกเอาอีกกลางกลางกลางพอกลางกลางกลาง
ผัวจำเมียได้
กลางเหรอ
กลาง
ทั่วหน้าแล้ว
อ๋อโอเค
กลางกลางก็พอ ผมหงอก
ฮะ
พอเต็มหน้าผากอดีเต็มผม
อาบน้ำป่าแป้งก่อน โอ้
ป้าทำไมอะ
อ่า
ยังไม่ค้างเอาอีก
เอาไป
เดี๋ยว
ตัวยังเหม็นอยู่เลยเอา
อีกหน่อย
หาอุปกรณ์
อีกหน่อย
หอมเลยค่ะ
อีก
ให้พ่อแต่ง
โปะลงไป
หน่อยอีก
พี่ติ๊กก่อนอันดับแรก
เลย
พอแล้ว
เอาเลยค่ะโอ้
เอาอีก เอาอีก
ยสวยสวย
เอาอีกเต็มหน้าเลย
มาเองถ่ายดิ
หาลิฟเหรอเดี๋ยวครับหาลิฟก่อน
อายุ
เลยค่ะโปะลงไปเลย
ลิฟอยู่ไหน
อาบน้ำปะแป้งหอมๆ
เอออาบิดิเออ
อยู่ เอาให้หอมเลยอุ้ย
ใส่
ปาแป้งสวยสวยโอ้โห
พี่หลอก
จากขุมตาแน่เนาะ
สายสุรินทร์นี่สวยเลยอ่ะ
พี่หลอก
ขาวโบ๊ะเลย
พี่หลอก
ลูกก็ยังว่าผีหลอกเอาออกจากขุมตา
วีทิพย์ทำงานเร็วมากเลย เมื่อกี้ใครกินวีทิพย์นะจวดเลย
อ้าวอยากให้เขาแต่งยังไงก็บอกนะจ๊ะ
พี่หลอก
ลิปสติกมีกี่อันเนาะอ่าหนึ่งสอง
อ๋อลิปสติกยังอยู่น้ำกระเจ้าอยู่บ่
สาม สี่ ห้า
พี่หลอก
อ่ามีห้าอันนะฮะรอแป๊บนึงอ่ะมา
ต่อเฮานานนวดแล้ว
ไหนนู้น
ทาทา สวยงามนะคะ
ย่าเขียนคิ้วหรือเขียนหยัง
เดี๋ยวคนนี้ตัวยังเหม็นอยู่เลยเนี่ย
เขียนหน้าผาก
ตัวยังเหม็นอยู่เลย
แดงเปล่าแก้มแดงเปล่าแดง
ไม้แดงไหมไม้
แดง แดงกว่าของพ่อแดงอีก
อ้าวเขียนคิ้วเนี่ยเนาะใช่คิ้วไหมเนี่ย
เออหน้าผาก
แม่นอยู่บ่
เขียนรถหน้าผากอ่ะ
ฮะว่าเป็นคิ้วบ่นี่คิ้วนี่
นั่นน่ะคิ้ว
เขียวคิ้วนี่หัน
ตัวยังเหม็นอยู่ตัวยังเหม็นอยู่ช่วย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 
เอา
ตัวยังเหม็นอยู่
โอ้โห
ช่วยช่วย
พอไหมโอเคเนาะ
ยังยืดเหรอ
เริ่มขาวแล้วเริ่มขาว เริ่มขาวแล้ว
ยังเอาอ่ะรอลิฟต์นะฮะคู่คู่ที่ไม่มีลิฟต์รอลิฟต์อันแบมือนี่อยากได้แป้งเหรอ
ติด
ติดอะดิยัง
ฮะ
พอแล้ว
ติดไหม
เอาจักเลยเนาะแบมากว่ามันจะเอาแป้ง
ติด บอกว่ามันติดเพิ่งมา
เดี๋ยวจะเอามั่ง
ไม่
มารีบมาขั้นแล้วเหรอคะน่ะ
อ้าวอ้าวไหนอ่ะ
ใครใครทาใครทาลิปเสร็จแล้วขอลิปคืนนะคะ เดี๋ยวเขามัดให้ค่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะใครยังไม่ได้รับผมรับผมให้เพื่อน รอก่อนนะคะจะได้ไม่ว่าง
นี่
อ่ะรับนะคะรับให้ครบนะ อ่าแบมือมาค่ะ รัดผมให้เพื่อนโอ้ยแต่งหล่อน้องใหม่กลับไปราชบุรีดาวไลน์จำไม่ได้เลยเนี่ยหล่อขึ้น
ไม่ไม่
ไม่เหมือนกัน
ไม่อันนี้ก็ใหม่อันนี้ก็ใหม่ใหม่อันนี้ก็ใหม่
อ่ามัดมัดค่ะมัดมัด
อ่ามันต้องมี feel มันต้องมี feel นี่
เอ้าแป้งเต็ม
เย้ น้องมังกรไปโรงเรียนไหมลูก มังกรไปโรงเรียนเปล่า ไปไหม ไปโรงเรียนดิลูก
วันนี้คือมวยถูกคู่นะคะ
หรือจะ มีเรียนไหม
อ่าได้แล้วได้แล้ว
เออไปเรียนดีกว่า
ผี ผี
สวยขึ้นเลยอ่ะตัว
เย่
ยังไม่แล้ว ยังเหลืออีกเส้นหนึ่ง
เอาไว้ก็ได้
ท่านใดเสร็จแล้วท่านใดเสร็จแล้วเปิดตาได้ค่ะ
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวว้าว
ไม่นิ้งนายผีหลอก ผีหลอก เจ๊เดียวเปิดตาเจ๊เดียวเปิดตา
ถ่ายรูปให้ค่ะ หนึ่งสอง โอ้โห ภูมิใจไหม ภูมิใจไหมคะ โอ้โห จับถูก
สวย
มวยถูกคู่จริงๆนะคะ อ่า โอ้โห
อ่าเนี่ย
คนสุรินทร์กับคนสมุทรสงครามใหม่กับใหม่หนึ่งสอง
ไม่กับไม่
โห อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โห ดูถ่ายรูปคู่กับเพื่อนหน่อยค่ะ
น้ำ น้ำพี่หลอก
ไหมคะ
น้ำพี่หลอก
โอ้โห
ไม่ ไม่พี่หลอก
สวยมากเลยเหมือนอิจิมิโนะ
ผีหลอกผีหลอก
อ่ะเลยค่ะหันหน้ามาหันหน้ามาค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ผีหลอก
เอายกไปเลยยกไปยกไป ยกไปเลย โอ้โหสวยงาม อย่างนี้ลูกค้านี่ซื้อ สามสิบรถเลยนะคะปุ๋ยเนี่ยโอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆ ต่างกันต่างกันค่ะ
ฉันก็เชื่อใจไม่ได้แล้ว
ประกาศประกาศท่านที่มีอุปการะคุณโปรดทราบถึงไม่อยากทราบก็ต้องทราบอีกไม่นาน รับทุกท่าน โปรดเตรียมตัวนะคะ บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยค่ะ อ่ะคู่สามีภรรยาถ่ายรูปคู่กันหน่อยโอ้โห
พ่อ
เยี่ยม
กับย่า
เยี่ยม โอ้โห
เข้ามาเดียวเข้าไปตรงไทย
พ่อกับย่าพ่อกับย่า
แต่พอรอบ่
โลไหม
รออยู่บ่
ย่าบ่ย่าเอาย่า
ตารอบ่ แต่ละคู่ละคู่คู่พ่อรอไหม มีคิวครับ
นู่นผีหลอก ไม่นิ้งเป็นผีหลอก พอเขาหาครู เขาครู
ไหนสามีภรรยามาหอมแก้มกันหน่อย ภรรยาหอมแก้มสามีหน่อยโอ้
อ้า ว
สามีหอมหอมสามีหอมคืนหน่อย
เนี่ย
สามีสามีเลย อ่ะคู่เดี๋ยวให้หอมทีละคู่ท่านจะหอมคู่ไหนเลือกคู่
เอาคู่พี่น้องหอมกันหน่อยคู่พี่น้องนี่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 
ผู้ชายคู่กับผู้ชายอย่าไปหอมผู้หญิงเขานะเดี๋ยวเขาไอ้นี่
อ่านี่นี่นี่อ่า
อ่ะ จับคู่หน่อยจับคู่หอมกันหน่อยรักกัน
อ่าเปลี่ยน โอ้
อ่ะหนึ่งสอง
ย
หอมผู้หญิงหน่อย
หน่อย
ว่าจะหอมผู้หญิงสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะโอ้ย
ไหนไหนไหน
อ่านี่ไม่ตีจังวะ
อิหยัง
นี่ยังตีต่อ
ติดบ่บ่ติดดอก
เซ็กซี่มากเลยจ้ะเอาเซ็กซี่เอาหอมหน่อย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ยเอ้ยเสร็จ
น้องใหม่หอมแก้มกันหน่อย โอ้ ใหม่หอมกัน
เอาสิเลย เอาสิ อืม เอาซ่าว่ะ
ฮะ
ยังถ่ายอยู่